สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่อู่ธีระพงษ์การช่างครับ จะพามาดู รถสวยๆงามๆนะครับ มาดูที่ว่า รถสวยๆงามๆที่ว่านี่จะเป็นยังไง อะไรอีก อันนี้ก็จะให้กินอย่างเดียวเลย ตอนไม่ถือกล้องก็ไม่ให้กินเนี่ย <laughs> ถือกล้องขึ้นมาก็จะมาให้กินเนาะ มีร่มจอดหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูทางนู้นนะ ไม่มีวะ เอ้ยไม่จอดหรอกเว้ยจอดข้างนอกนี่แหละ เนาะ จอดข้างนอกนี่แหละเอ้าเดี๋ยวพาไปดูครับ รถเข้ามาใหม่หลายคันครับผม โอ้ <coughs> ผมก็ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาด้วย ร่มก็ไม่มี ลุยเต็มๆครับวันนี้ กินเต็ม เดี๋ยวพามาดูรถเข้ามาใหม่ ตัวนี้เป็นซีรีส์700ครับโอ้โหคันนี้สวยนะอันนี้นะ สวยอะไรรู้ไหมมันได้อะไรเลดชุดเลดพวกนี้มีราคามากนะครับ ถ้าอยู่สภาพดีอย่างนี้เป็นราคามากๆเลย ถ้าไปเก็บทีละชิ้นมานี่ โอกาสที่จะมีหลักหมื่นนี่เยอะนะครับชุดนี้ก็หลายตังค์ กันชนทั้งตัวเนี้ย หลายบาทนะครับ ถ้ามาเป็นตัวธรรมดานี่ถ้าเราไปเก็บมาซื้อมาใส่ทีละตัวนี่โอ้โห หลายตังค์ครับนี่ เนี่ยมาธรรมดาอย่างเงี้ย ก็จะมาเป็นกันชนเลดก็จะมาเป็นกระจังเลดเป็นหมื่นครับ นะ ตัวนี้ก็เป็น8ล้อครับ เนี่ยช่วงล่างรถพี่วุฒิ ที่บอกว่าเป็นช่วงล่าง S700 ก็คือถังลมมันจะเป็น3ถัง คล้ายๆกันเป็นเบรกแห้งเหมือนกันแต่พวกเนี้ย S700 พวกเนี้ยมันจะอยู่ข้างหน้า หม้อลมจะอยู่ข้างหน้าแต่ของดินด่วนนี่อยู่ข้างหลัง ผมงงตรงนี้แหละ มันอยู่ข้างหลังครับ ดูกากบาทโอ้โหเบิ่มเลย สนิมก็มีบ้างนะครับมันรถใช้งานแล้วนะครับ ก็ขอแค่ว่าไม่ให้มันมีจนขาดเจ็ดสีพวกนี้ก็สามารถ เจียออกนะครับได้ ทำความสะอาดได้ คันนี้น่าจะสตาร์ทติดนะ เครื่องดีครับ สวย ดูแล้วไม่น่าจะมีการแตกสลายอะไรเดี๋ยวฟังเสียงดีกว่า โอ้ ถ้าเกียร์ไม่ว่างเนี่ยพุ่งใส่รถตัวเองเลยนั่นเนี่ย เดี๋ยวจะพาเดินไปดูข้างในบันได3ขั้นนะครับสวยงามมาก คันนี้น่าเล่นคันนี้ไม่รู้ว่ามีลูกค้าแล้วหรือยัง โอ้โหภายในอย่างสวยสวยเวอร์เลย นะครับ ขอแค่มีอุปกรณ์ครบก็ถือว่าสวยมากๆนะครับ ไม่แตกไม่หักบางคันเนี่ยคอนโซลมันจะคุมไปถึงตรงนี้นะ แต่คันนี้ที่ว่างไว้แก้วไว้อะไรเยอะแยะมากมาย มันไม่เหมือนกันหรอกมันหลายซะเหลือเกินหลายรุ่นหลายยี่ห้อ คันนี้เหยียบขึ้นดีนะคันนี้นะ อู่ธีระพงษ์นะครับคันนี้ เปิดแอร์ดูหน่อยเย็นไหม ขโมยไปขับลองดูไหม แอร์ไม่เย็นนะ เพราะว่าน้ำยายังไม่มีปิดไว้ก่อนมันจะพัง แอร์มันจะน็อก เสียงอย่างดีเลยตัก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 เสียงปั๊มลมนะครับ สวยงาม อารามแท้เรือตะลึง พอเสียงปั๊มลมตัดไปปุ๊บเนี่ยเสียงจะ นิ่งกว่านี้ครับเงียบกว่านี้ เดี๋ยวหาดูก่อนว่าเครื่องเท่าไหร่ ผมฟังจากเสียงแล้วน่าจะเป็น คล้ายๆ A09 เครื่องยนต์ A09 เสียงมันไปทาง A09 นะ เดี๋ยวลองดูว่าจะทายถูกไหม ผม ทั้งปีตัวผมอะ ทายผิดอยู่ทั้งปีเอาเดี๋ยว ไปกดไอ้นี่ก่อน อ๋อแต่มันต้องเปิดฝากระโปรงก่อนหรือเปล่าวะ เขาบอกว่าก่อนจะยกหัวมันต้องเปิดฝากระโปรงก่อน เปิดฝากระโปรงหน้า ก่อน แล้วมันจะมีอะไรตัวดึง หายแล้ว เสือกไปเข้าล็อกพอดีอ้าวได้ไปดึงใหม่ทำไมมันล็อกง่ายเถอะวะ โอ้โหผลักเข้านิดเดียวติดล็อกซะงั้น ดูว่าผมจะเปิด ยกหัวรถคันนี้เป็นหรือเปล่านะ นี่ โอ้พวก โช้คพวกอะไรใช้ได้หมดนะครับนี่ มันต้องยกฝากระโปรงก่อนถึงจะมีตัวเปิดอันนี้ให้ครับ เปิดฝาด้านล่าง แล้วก็ยกหัว เอา มันทำไมดึงไม่ได้ เหมือนมันจะดึงไม่เลี้ยวนะ แต่มันไม่ยอมเปิด ถ้าเราไม่เปิดฝากระโปรงเนี่ยมันจะงัดแตกนะครับเขาก็เลยบังคับให้ต้องเปิดฝากระโปรงแล้วก็ค่อยมาเปิดตัวนี้ เอาแล้วพากันเปิดหัวจังไงล่ะ ยกหัวกันยังไงเนี่ย เฮ้ยเปิดสิวะ โอ้นี่ไง มันเปิดไปแล้ว เฮ้ย เอา เงียบเลย เอา สวยแล้วเปิดไม่เป็น โอ้ ไม่เปิดก็ได้วะ ไม่ยกก็ได้ ไม่ยกหรอก มันนอกแต่คอย ใครที่หาอยู่นะครับต้องเอาเป็นเชสซีแท้อย่างนี้แหละสวย ดูปิดฝากระโปรงนิดเดียวเข้าเลยนะเข้าแล้ว เข้าแล้วทั้งสองข้างเลย ของไอ้ก้านกล้วยตบจนตบ อย่างนี้แหละ มันดีแต่วะ ดูนะว่ามีควันไหม ไม่มีควันให้เห็นเลย ดับเครื่องกัน เดี๋ยวเขาจะหาว่ามาขโมยรถเขา นี่นะครับถ้า12ล้อแท้ครับ พวกชุดพวงมาลัยมันจะสวยครับ เนี่ยชุด12ล้อของมันแท้ๆเนี่ยมันจะสวย ไม่มีการขยับเขยื้อนเลยอยู่ที่เดิมตำแหน่งเดิม นะครับเราแค่เพิ่มเติมก็คือหาโบกี้มาสวมใส่ การใส่โบกี้เนี่ย ล้อหลังจะอยู่ตำแหน่งนี้แหละแต่อีกล้อหนึ่งจะอยู่ตำแหน่งหรือว่าขยับเข้ามาอีกมันไกลเกินนะเนี่ยยาวเกิน โบกี้ต้อง อีกล้อหนึ่งต้องอยู่ประมาณนี้แหละนี่ กลางโบกี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าไกลเกินก็เลี้ยวไม่พ้นครับไกลเกินเนี่ยถือว่าไกลตู้ยาว อันนี้แคสซีใหญ่จนสุดเลยนะ ถ้าเกิดจะย่นเข้าไปจริงๆแคสซีตัดออกใหญ่จนสุดนะครับมันมาหลบแค่ตรงนี้เองครับ เพราะว่าเราต้องตัดอยู่แล้วครับ ล้อมันต้องเข้าไปข้างในมันยาวเกิน ผมอยากได้ชุดเนี้ยอยากได้ชุดนี้แหละ เอาไปใส่เจ้า เบนเทน ถามอูธีรพงษ์เขาว่าจะขายให้อยู่ แต่สองจิตสองใจว่าจะ ทำเป็นล้อใหญ่หรือว่าทำเป็นนี่ดีวะ ถ้าทำได้เนี่ยเอาตัวเนี้ยไปใส่เบนเทนเนี่ยสวยเลย เอาไปทั้งตับนี่แหละทั้งแหนบทั้งอะไรนี่เอาไปหมดเลย ทั้งพวกเนี้ยเอาไปหมดเลยเพราะว่าแค่ซีเบนเทนก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ถ้าจะใส่ตัวนี้ใส่ได้นะครับที่จะใส่เนี่ยใส่ได้อยู่ เนี่ยชุดเนี่ยได้เพราะว่ามันแค่ซีมันใหญ่ แต่กากบาทนี่เด้ ใหญ่ แล้วก็ชุดเพลาหลังมันเป็นลมด้วย เบนเทนมันเป็นเบรกธรรมดา มันต้องหาชุดเบรกธรรมดาครับ เอาเป็นว่าสวยงามครับคันนี้ เครื่องยนต์ผมว่าน่าจะ AO9 แหละ ถ้า E13C มันใหญ่กว่านี้ ยกหัวไม่เป็นด้วยบ้านนอกมาก แต่คันอื่นปกติยกขึ้นแล้วมันก็มีเสียงนะแต่อันนี้มันทำไมมันเงียบไปไม่รู้ หรือว่าเขาให้ดับเครื่องถึงจะยกได้วะไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยวเนาะ ไม่น่าเกี่ยว เนี่ยเหมือนไฟเขายังไม่ต่อลงมานะ เหมือนไฟยังไม่ต่อลงมานะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกคัน ดูกันแบบเร็วๆเลย อีกคันหนึ่งแล้วกัน นี่ครับอีกคันหนึ่งก็ วางโบกี้เรียบร้อยครับ นี่ตัวนี้เครื่องอยู่ต่ำนะตัวนี้นะ ก็หัวสูงเหมือนกันนะ เครื่องเป็น คือแกคัดหัวมามีแต่สวยๆทั้งนั้นครับ คันนี้ก็แค่สีแท้ครับ แต่บาง โบกี้เรียบร้อยเห็นไหมที่ผมบอก ปกติ เนี่ยแหนบคันนั้นอ่ะมันจะอยู่ นี่เลยนะนี่ ตำแหน่งเต้าแหนบสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเลื่อนเข้าไปอีกเป็นเมตรอ่ะดูดิ เลื่อนเข้าไป ประมาณเมตรถึง90 เซนถึงเมตรเลยนะ ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยครับเพลาข้าง ชุดโบกี้นะครับ วางเรียบร้อยตำแหน่งเจาะใส่ นะครับเป็นน็อตสามารถเลื่อนได้อีกถ้าอยากจะเลื่อนเพราะว่ามันเป็นน็อต ไม่ได้ย้ำหมดดีเบสนะครับเพราะว่าพวกนี้มันเป็นน็อตนะครับ ของผมก็เป็นน็อตเหมือนกัน นี่ครับ ชุดเบรกแห้งครับ สวยงามมากถ้าทำแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ถ้าไอใส่ โบกี้แล้วนะครับแล้วแต่เราจะเอาโบกี้ยังไงถ้าเพิ่มเงินหน่อยก็ น่าจะได้โบกี้ของนอกแหละญี่ปุ่น แต่ถ้าซื้อตามสภาพราคาก็น่าจะได้ โบกี้ของ รถ บ้านเรา เนี่ยภายในคันนี้รุ่นใหม่เลยสีดำ ประตูข้างประตูสีดำครับรุ่นใหม่ เบาะก็ดำ ชุดกงชุดเกียร์พรมดำหมดครับ ดำไม่ใช่ว่ามันเปื้อนนะมันเป็นสีดำ เดี๋ยวฟังเสียงคันนี้กัน เอา แบตน้อย แบตน้อยครับคันนี้ แบตพลังงานต่ำ เอาโอเคเครื่องตัวเดียวกันแหละ AO9 หรือเปล่าวะ มันปิดไว้หมดเลยไม่เห็นเลย เลขคงเลขเครื่อง เครื่องตัวเดียวกันแหละ คล้ายๆกัน แล้วเราไปดูข้างในครับ เขากำลังจะขึ้นประกอบไปคันหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับถ้าใครที่อยากได้เทรลเลอร์12 ล้อสวยๆก็เข้ามาได้ครับอู่ธีรพงษ์การช่างนะครับ เสี่ยหลาม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืม กดติดตาม ช่องท๊อปแท๊ป 6ล้อไฮโซแล้วก็เพจ T&T รถดั้มแต่งสวย แห่งประเทศไทยด้วยนะครับสวัสดีครับ